สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
Where we are?
In the center of downtown
Downtown.
Lausanne.
Downtown อยู่ในเมืองโลซานค่ะทุกคน มาช้อปปิ้งเล็กๆ เดี๋ยวพี่ยักษ์จะไปตัดผม เสริมหล่อค่ะ เดี๋ยวเราไปส่องช่างตัดผมของสวิตเซอร์แลนด์กัน <laughs> Rolex ตัดเอาแค่นี้พอนะคะทรงนี้ <laughs> หล่อไหม คนนี้เป็นช่างประจำของพี่ยักษ์นะคะเขาจะมาตัดประจำกับคนนี้เนาะ แต่ว่าการตัดผมที่นี่ต้องจองเวลาก่อนนะคะ จะมาเลยไม่ได้นะ ต้องโทรนัดล่วงหน้านะคะ พี่ยักษ์ตัดผมเสร็จแล้วค่ะ หล่อไหมหล่อไหม
หล่อมาก huh?
หล่อมาก
Tom Cruise Maverick in Top Gun. But I'm more handsome because I'm more tall, bigger, yak. I know many lady Thai lady like me, huh? <laughs> My girlfriend, Pimo, she don't like that.
เสร็จแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวอีก3 ชั่วโมงเดี๋ยวเราค่อยมาดูนะคะ อันนี้คือเครื่องอบแห้งนะคะ ส่วนข้างล่างเป็นเครื่องซักผ้า ตรงนี้เป็นชั้นใต้ดินนะคะ สวยเหมือนดอกบัวเลยค่ะ มีดอกเล็กๆนะ